พี่ๆครับทุกวันนี้ข่าวสารค่อนข้างเยอะครับพี่เราจะมีวิธีการแยกแยะและนำข่าวสารนั้นมาวิเคราะห์ได้ยังไงบ้างครับ
ครับคุณโจก็เนี่ยมีน้องๆถามให้แล้วคราวนี้นะเขาบอกสมัยนี้จริงๆมันก็ต่างกับสมัยที่เราลงทุนแรกๆนะสมัยเราลงทุนแรกๆเนี่ยข่าวสารหายากแต่ยุคสมัยนี้เนี่ยข่าวสารเต็มไปหมดเลย
ครับ ครับ
เราจะมีวิธีกลั่นกรองข้อมูลอย่างนั้นยังไงเพื่อเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ในการลงทุนครับ
คือสมัยนี้นี่อาจจะเรียกว่าปัญหาคือข่าวสารมันมากเกินไป
มากเกินไป
นะครับ
ทั้ง LINE Facebook
แล้วพอเข้ามามากเนี่ยมันทำให้เราสับสน
<laughs> ใช่
นะฮะมันตีกันนะครับ
ใช่
นะฮะสุดท้ายเขาเรียกว่าความรู้ท่วมหัว
เอาตัวไม่รอด
นะฮะมันจะเป็นอย่างนั้น
<laughs> ครับ
นะครับ สิ่งที่เราควรน่าจะทำนะครับ อันแรกนะครับผมแนะนำว่านะครับหนึ่ง
ครับ
เราควรจะรับฟังข่าวสารจากแหล่งข่าวซึ่งมีความน่าเชื่อถือเท่านั้น
อืมต้องเช็คก่อนนะ
นะครับ แน่นอนครับในการลงทุนเนี่ยมันเหมือนสมมุติว่าเราอ่านหนังสือผิดเล่ม
ครับ
นะฮะ ยิ่งเราขยันเนี่ยเรายิ่งรู้ผิดๆนะครับ
อืม
ก็เหมือนกันนะครับแหล่งข่าวเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ
อ่าครับ
ผมจะเลือกแหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือเท่านั้นนะอย่างเช่นเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์นะครับ
อืม อ่า
ซึ่งจะแจ้งความคืบหน้า
อ่า
ข่าวสารของบริษัททุกๆเช้าทุกๆเที่ยง
ครับ อ่า ครับวันละสามเวลา
ทุกๆเย็น วันละ3เวลาเช้าเที่ยงเย็นหลังอาหารนะครับนะฮะผมจะอ่านข่าว อยู่ตลอดเวลาทุกวัน
อ่า
นะครับนะ
ในเว็บของตลาดหลักทรัพย์
ใช่ซึ่งก็ไม่ได้ใช้เวลามากมาย
คุณโจดูในไลน์บ้างไหมมีข่าวในไลน์
ผมจะไม่อ่านข่าวจากไลน์จากเฟซ
อ๋อครับ
นะครับเพราะว่านี่ มันเป็นสิ่งที่ ไลน์กับเฟซเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นความเห็น
อ่า
ของคนอื่นถูกต้องไหมฮะ
อาจจะไม่ใช่ความจริง
ถูกต้องซึ่งมันรบกวนความคิดของเรา
อ
นะฮะคือ
ืม
การลงทุนเนี่ยผมว่ามันต้องใช้ความคิดที่เขาเรียกว่าเป็นอิสระพอสมควรนะครับถ้าเกิดเราใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยซึ่งมีความเห็นเยอะกว่าข้อเท็จจริงเนี่ย
อืมอืม เราอาจจะ
มันจะทำให้เราสับสน
แห่ตามฝูงชนไป
ถูกต้องนะครับแต่แหล่งข่าวจากตลาดหลักทรัพย์จากหนังสือพิมพ์ซึ่งมีความน่าเชื่อถือนะครับจากบทสัมภาษณ์ของผู้บริหารนะครับจาก
<laughs> ครับ อ่า ครับ
งาน Opp Day นะครับนะที่ผู้บริหารให้ข่าวสารเหล่านี้เนี่ย
อ่า อืม
มันเป็นส่วนใหญ่มันเป็น fact มันเป็นข้อเท็จจริงนะครับเราได้
อืมครับ
fact มา
อืม
แล้วเราเอามาประมวลผล
อืม
นะครับก็ใช้ความรู้ที่เราร่ำเรียนมาว่าวิเคราะห์ ธุรกิจนี้ดีไหมผู้บริหารดีไหมนะฮะ
อืม
แล้วเราจะตัดสินใจได้ว่าเฮ้ยควรจะทำยังไงควรซื้อหรือขายหรือว่าไม่ควรสนใจ
อื ม ครับ
นะฮะแต่ถ้าเกิดเราไปฟัง ความเห็นของคนอื่นเยอะๆในเว็บบอร์ดในไลน์ในเฟซเนี่ยโอ้โหคราวนี้แหละครับ
อืม อืม
มนุษย์เนี่ยต้องเข้าใจนะครับมนุษย์คือสัตว์สังคม
อ่าครับชอบอยู่กันเป็นฝูง
นะครับ แน่นอนชอบทำอะไรเป็นฝูงนะครับ
<laughs>
เกิดมีคนให้ความเห็นอย่างหนึ่งนะครับเราอ่านครั้งแรกอาจจะไม่เชื่อเท่าไหร่นะ
อ่า อ่า
พอคนที่สองให้ความเห็นคล้ายๆกันเฮ้ย
อ่า
ไอ้ชักเขวละ
จาก
ชักเขวละพอคนที่สามที่สี่พูดเนี่ย
<laughs> อ่า
คือสมองเรามันจะอัตโนมัติ
อืมอืม
ว่าโอ้ เนี่ยเห็นไหมคนอื่นเขายังคิดอย่างนี้เลยนะคนส่วนใหญ่เขาคิดอย่างนี้เลย
เขาก็ทำอย่างนี้เลยอ่า ครับ
นะนี่แหละครับคือกับดัก
อื
นะฮะต้องระวังนะครับ
ม ครับ
อย่างที่ เราพูดกันเสมอนะครับก็
ครับ
ที่เบนจามินแกรแฮมพูดนะครับ
อืม
เราจะถูกจะผิดนะฮะ
อืม
ด้วยเหตุและผล
ครับ
ตามความเป็นจริงนะครับ
ครับ
ไม่ใช่เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาทำกัน
ครับ
นะครับ
อืม
นะฮะคือสิ่งที่ผิดเนี่ยถึงแม้คนส่วนใหญ่ทำกันน่ะมันไม่ได้กลายเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่เราควรทำ
อืม อืม ครับครับ
นะฮะเห็นไหมครับว่า แหมจริงๆ VI นี่ คือพูดไปเหมือนกับว่าเราต้องฝืนธรรมชาติของมนุษย์เสมอ
ใช่
นะฮะนี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าเฮ้ย สำหรับบางคนเนี่ยโอ้โหลงทุนแนว
อืม
VI เนี่ยรู้สึกมันฝืนตัวเองเหลือเกินแน่นอน
มันยากนะมันยาก
นะครับมันยากเพราะคุณต้องฝืนธรรมชาติของมนุษย์
ฝืนธรรมชาติเออ
นะฮะแต่ถ้าเกิดคุณฝืนได้เนี่ย
อืม อืม
สำเร็จแน่นอนไม่มากก็น้อย
ครับและจริงๆเนี่ยก็อยากเสริมคุณโจนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยบางทีนักลงทุนเนี่ยอ่านข่าวเนี่ย
นะครับ
ข่าวเนี่ยเขาเขียนมาต้องเยอะก็ชอบอ่านแค่บรรทัดเดียว อ่านแค่พาดหัวบ้างไลน์เนี่ยก็เขาเขียนมาตั้งเยอะอ่านมาแค่อันข้างบนอันเดียวเอามาลงทุนแล้วนะฮะการลงทุนเนี่ยเขาเรียกว่าเฉือนกันที่รายละเอียด
ครับ
คนที่อ่านในรายละเอียดอ่านเข้าไปเจาะลึกเข้าไปข้างในมีความเข้าใจในธุรกิจและอุตสาหกรรมนั้นอย่างแท้จริงจะสามารถทำเงินได้
ครับ
แต่อุตสาหกรรมทุกอันเนี่ยเขามีรายละเอียดของเขาบางทีเรารู้แค่พาดหัวมาอย่างเดียว
ครับ ครับ ฮะ
นะฮะอย่างเช่นราคาโลหะชนิดหนึ่งกำลังขึ้นไปเท่านี้แล้วแค่เนี้ย
ครับ ครับ
เราก็คิดว่าเอาตรงนี้แหละมาใช้ในการลงทุนนะฮะการลงทุนเนี่ยเราแข่งกับนักลงทุนชั้นนำมากมายทั้งในประเทศผู้จัดการกองทุนก็จบปริญญาโทปริญญาเอกนะฮะเขารู้มีข้อมูลแบบเจาะลึกนะครับมีสถิติย้อนหลังไป50ปี100ปีแต่บางทีเราอ่านข่าวเนี่ยอ่านบรรทัด2บรรทัดแล้วเอามาลงทุนแล้ว
ครับ ครับ ครับ
อย่างเช่นหุ้น XYZ จะไป10บาทแค่นี้รู้แค่นี้เอามาลงทุนแล้วอย่างนี้ไม่พอนะฮะ
ครับ คือถ้าการลงทุนมันง่ายอย่างนั้นนะครับก็คงจะมีคนรวยไปหมดแล้ว
ครับ ใช่
นะฮะมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครับแต่ถามว่านะครับ
<laughs> ใช่ ครับ
อย่างน้อยถ้าเกิดเราศึกษาข้อมูลเยอะๆเนี่ย
อืม
โอกาสที่เราจะชนะมันไม่ได้50-50
อืม
นะฮะเหมือนเราไปเขาเรียกว่าเหมือนไฮโลอะฮะเหมือนทอยเหรียญแล้วกัน
ไฮโลแล้วครับ
เหมือนทอยเหรียญแล้วกันนะฮะ
ครับทอยเหรียญหัวก้อย
ปั่นแปะเนี่ยนะ
อ่า
ก้อยหัวก้อยเนี่ย 50-50
อ่า ครับ
นะถามว่าไอโอกาสอย่างเงี้ยเราควรเสี่ยงไหม
อืม
นะสำหรับเงินทุนที่เราหามาทั้งชีวิตเนี่ยผมว่าไม่ควรเสี่ยงนะครับแต่ในการลงทุนเนี่ย
ใช่
เรามีข้อมูลเยอะแยะ
อืม
นะครับที่คอย บอกเราว่าอนาคตของบริษัทจะเป็นยังไง
อืมครับ
เราไม่ได้มาเสี่ยงดวง
ครับ
นะครับเรามีข้อมูล support
ใช่
เราพอศึกษาเนี่ยเราพอจะรู้ว่าอนาคตของบริษัทดีหรือไม่ดี
อ่า
นะครับและตรงนี้มันจะทำให้โอกาสที่เราจะชนะเนี่ยพอเราศึกษายิ่งเราศึกษาข้อมูลมากขึ้นเท่าไหร่โอกาสที่เราจะชนะที่จะกำไรจากหุ้นเนี่ยมีมากขึ้นเท่านั้น
ก็มีมากขึ้นนะฮะ
ใช่
ฉะนั้นลงทุนเนี่ยเราใช้การวิเคราะห์ข้อมูล
ครับ
วิเคราะห์สถิตินะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าด่วนสรุปไม่ได้ใช้อารมณ์ในการลงทุนงั้นเวลาอ่านข่าววิเคราะห์ข่าวให้ใช้ข้อมูลให้ใช้สถิติอย่าใช้อารมณ์นะครับทีนี้เราก็จะใช้ข่าวนั้นได้เป็นประโยชน์อย่างแท้จริงและการลงทุนก็จะประสบความสำเร็จ
ครับ